ตอนที่53ท่านคือพุทธะ ข้าบรรลุวัชระ สีเฟื่องเหนียนตบหน้าผากหนักหน่วง เก็บลักษณาการยิ่งใหญ่สั่นคลอนคนหล่นที่เลียนแบบจากที่ราบหิมะเขาฮุยซัน ฉลับไปด้านหลัง ไม่สนใจว่า ชนเผ่าเลี้ยงสัตว์จะฟังสำเนียงกูไส้โจออกหรือไม่ สั่งให้สมาชิกวัยหนุ่มฉกรรจ์ล่าถอยไปเบื้องหลังก่อน เขาอุ้มเด็กน้อยคนหนึ่งหนีไว้ใต้รักแร้ คว้าเด็กอีกคนที่อยู่ใกล้ๆสองเข่างอเล็กน้อย พุ่งตัวออกราวลูกธนูขนนกถูกยิงขึ้นผนังผา ดีดตัวหลายครั้งก็ถึงยอดผา วางเด็กลง แล้วกระโดดลงไปที่หุบเหวอีกครั้ง อุ้มคว้าเด็กน้อยอีกสองคน ท่าทางคล่องแคล่วปราดเปรียว ราวกระต่ายโดดเหยียวร่อนโชว์ปรากฏแวบหายวับ ชนเผ่าเลี้ยงสัตว์ไม่สนใจวัวแกะกระโจมที่เป็นดั่งชีวิตแล้ว หลบหนีเอาชีวิตรอดไปด้านหลัง สีเฟื่องเหนียนไม่หยุดพัก กระโดดขึ้นลง10 กว่าเที่ยว นับว่าส่งเด็ก20 กว่าคนไปถึงยอดผาแล้ว เสียงฝีเท้าวัวป่าก้องกระหึ่มราวอัศนียามวสันต์เศษหินเศษดินร่วงกูจากผนังผา ฝุ่นคลีตลบคลุ้ง ที่โค้งด้านหน้า วัวป่าฝูงแรกกลูทะลักเข้ามาดั่งคลื่นซัดโหม สีเฟื่องเหนียนไม่สนใจชนเผ่าเลี้ยงสัตว์วัยหนุ่มสาวที่จงใจรั้งอยู่ หนึ่งปานลอยขึ้นสุดท้ายลดระดับ พันเหลือบเห็นหญิงสาวรูปร่างอ่อนแอน ค้อมเอวลงประคองเด็กน้อยที่หกล้ม อีกมือจูงเด็กอีกคน เขาพุ่งร่างไปถึงข้างตัวนาง ปลายหางตาเห็นใบหน้าด้านข้างของนางถึงกับตะลึงงัน แต่ไม่อาจแยแสแล้ว คว้าเด็กสองคนติดมือได้ก็กระโดดขึ้นไปบนยอดผา หลังวางเด็กลงแล้วก็ร่อนถลาลงไปที่พื้นหุบเหวอีก กลางหุบเหว ยังเหลือชนเผ่าเลี้ยงสัตว์อีก80 กว่าคน กำลังพยายามหลบหนี เห็นหญิงสาวที่ทำให้สีเฟื่องเหนียนตะลึงเม้มปากแน่น ยืนอยู่ที่เดิม ทำหน้าอย่างสำนึกบุญคุณจากใจจริง ในสายตาปรากฏแววเป็นตายแล้วแต่ฟ้าลิขิต สีเฟื่องเหนียนไม่มีแก่ใจไม่กลัวตายอย่างนาง เผชิญหน้ากับฝูงวัวป่าจำนวนมหาศาล หนึ่งปราณลดระดับสองปราณพันลอยขึ้น สั่นคลอนคนหลุนอีกครั้ง พื้นดินสั่นสะเทือน ชนเผ่าเลี้ยงสัตว์ตกใจจนขาแข้งอ่อน พื้นดินกลางหุบเหวเดิมทีก็เป็นหลุมเป็นบ่อ เมื่อพื้นดินสั่นไหว ยิ่งยากสัญจร คนแก่10 กว่าคนโซเซล้มกองกับพื้น ตะเกียกตะกายลุกขึ้นแล้วก็รีบวิ่งหนี ลักษณะการสีเฟื่องเหนียนยิ่งใหญ่น่ายำเกรงประดุจสายฟ้าหน้าประวันบังเกิดจากผืนพระสุธา ใช้สายฟ้าปะทะอัศนี กระแสปราณไหลเวียนทั้งร่างแผ่ซ่านสู่ภายนอกราวน้ำหลาก ใช้น้ำหลากปะทะน้ำไหลบ่า เขาพ่นกระแสปราณออกจากปาก พลันลืมตาขึ้น สองมือปัดป่ายออกเป็นเส้นโค้งอ่อนละมุน ฝนธุลีไม่อาจลอยใกล้ตัวในระยะหนึ่งจัง หญิงสาวที่ยืนนิ่งด้านหลัง เห็นเพียงแขนเสื้อของบุรุษหนุ่มพกดาบพลิ้วสะบัด สง่างามล้ำโลกี เมื่อฝูงวัวป่าสองตาแดงก่ำพุ่งชนห่างจากตัวเขาไป19 คล้ายกระแทกชนผนังทองแดงกำแพงเหล็กล่องหน ฝูงวัวป่าระลอกแรกปะทะชนรุนแรง ตัวพับอัดแนบไปด้านหลัง ถูกฝูงวัวนับไม่ถ้วนที่ห่อตะบึงตามมาพุ่งชนอย่างจัง ทับซ้อนเป็นชั้นๆ ฝูงวัวระลอกแรกถูกบดขยี้จนร่างแหลกเละ โลหิตสดสาดกระเซ็น ฝูงวัวแน่นขนาดดำทะมึน ถึงกับถูกสกัดไม่ให้เคลื่อนไหวขึ้นหน้าแม้แต่น้อย ฝูงวัวป่าละลอกหลัง ที่แต่ละตัวหนักถึง 2-3 พันชั่ง พุ่งกระแทกผนังล่องหนตามลำดับ ซากวัวกองทัพสะสมมากขึ้น ชั่วพริบตาสูงถึง3 จัง ก่อตัวเป็นผนังขาวเลือด โลหิตสดเหนียวข้นขุ่นคลัก หน้าสถานขวัญหวั่นผวา วัวป่ากำยำมีสองเขายาวโง้งแหลมคม บริเวณข้อเท้าเป็นสีขาว ช่วงหลังเป็นโหนกสูง จูงออกมาสักตัวล้วนทำให้ผู้คนหวั่นผวา สิงโตหมาป่าในทุ่งหญ้ามักถูกเขาวัวป่างัดแทง นับประสาอันใดกับฝูงวัวป่า ที่ห่อตะบึงเข้ามาราวน้ำหลากจนแทบทลายภูผาได้ กลางหุบเขาไร้ที่ให้หลบซ่อน คล้ายพบกันทางแคบ มีเพียงลั่นสาบานว่าแม้ตายก็ต้องฝ่าออกไป ไม่มีหนทางอื่น วัวป่าถูกต้อนเข้าหุบเหวในคราวเดียว จึงห่อตะบึงอย่างบ้าคลั่งดุร้ายยิ่งขึ้น สองมือสีเฟื่องเหนียนกดลง ซากวัวป่า40 กว่าตัวพลันจมลึกเบื้องล่าง ร่างสีเฟื่องเหนียนถลายไปด้านหลังสองก้าว ไร้สิ่งกีดขวาง ฝูงวัวป่าย่ำเหยียบซากกระโดดข้ามมา ห่อตะบึงคลุ้มคลั่งต่อไป สองแขนเสื้อสีเฟื่องเหนียนสะบัดพึบพับ ขาซ้ายวาดออกหนึ่งก้าว สองแขนผลักออก อัดกระแทกไปข้างหน้ารุนแรง ลมทะเลทรายก่อตัวขึ้นตรงหน้า โดยเฉพาะสองผนังผาพลันถูกกระแสปราณชักนำ เศษหินก้อนเท่างอบซัดยิงใส่ฝูงวัว พอขัดขวางพวกมันได้บ้าง เขาไม่สนเลือดผุดซึมที่มุมปาก รู้ดีว่ายิงหินใส่เพียงแก้ปัญหาจวนตัว ไม่ต่างจากน้ำแก้วเดียวดับฟืนไม้ทั้งรถ ขัดขวางครั้งแรกและครั้งถัดมา ช่วยได้เพียงลดช่องว่างการอัดกระแทกทับเป็นชั้นของฝูงวัวเท่านั้น หากบรรลุขีดขั้นดัชนีอัศจรรย์ อาจทลายผนังผาให้อุดปิดช่องเขาได้ แต่ขีดขั้นวัชระทั่วไป ยากแบกรับการกระแทกดังคลื่นยักษ์ซัดโขดหินละลอกแล้วละลอกเล่าเช่นนี้ น่าเสียดาย สีเฟื่องเหนียนยังห่างจากขีดขั้นวัชระเพียงเส้นบาง เขาถอยหลังหลายก้าว เปลี่ยนกระแสปราณกลางคันอย่างรวดเร็ว กระทั่งโลหิตยังไม่มีโอกาสได้กากออก ผ่อนลมหนึ่งเฮือก สูดเข้าหกครั้ง อาภรณ์ยาวผิวไหวโดยไร้ลม สั่นคลอนคนหลนอีกครั้ง สกัดได้หนึ่งก้าวก็หนึ่งก้าว เริ่มรอบใหม่ซ้ำอีก ต้าหวงถิงโคจรพลังชีวิตก็ทำซ้ำ10 กว่าเที่ยว ถอยหลังไปทีละก้าวถึง6-7 จั้งแล้ว ระหว่างนั้นร้อนรุ่มสุดทานทน รังสีฆ่าฟันปะทุขึ้น ใช้เศษหินที่กลิ้งตกพื้นสำแดงรังสีกระบี่ไต่ผนังมังกรหนึ่งคำรบ ฟาดฟันวัวป่า10 กว่าตัวที่พุ่งโถมเข้ามาไม่ขาดสายจนแหลกเละเป็นเศษซาก ผลคือโลหิตสดพุ่งพรวดจากปากสีเฟื่องเหนียนอย่างไม่อาจอดกลั้นมากยิ่งขึ้น เขาวูบไหวในใจไม่กล้าวู่วามอีก รู้เพียงข่มกั้นจนอึดอัดถึงที่สุด ความดุดันระเบิดปะทุ สองตาแดงก่ำสัญลักษณ์พุทราแดงกลางหว่างคิ้วแปลเป็นสีม่วงอ่อนจนม่วงเข้มมองไม่เห็นไม่ได้ยินสิ่งใดอีก บีบสู่แดนตายให้แสวงหาทางรอด ไม่สนใจผลดีผลเสีย ความสมดุลแห่งอำนาจและความเป็นความตาย เข้าสู่เขตขั้นประเสริฐที่ไม่อาจพรรณนาได้อย่างช้าๆช่องว่างระหว่างความเป็นความตาย สำนักหรูว่าเป็นจิตไร้อกุศลไม่ละอายต่อฟ้าดินไม่หวั่นเกรงเป็นตาย สำนักเต๋าเรียกว่าพิสุทธิ์นิรกรรมกระทำเรื่องยิ่งใหญ่ สำนักพุทธเรียกว่าให้ตนเป็นสะพานส่งคนไปถึงอีกฝั่ง สีเฟื่องเหนียนยกมือสั่นคลอนคนหล่น ลอบศึกษาจากส่วนหยวนจิ้งเฉิงบนที่ราบหิมะ ย่อมบังเกิดความมุ่งมั่น แม้พันหมื่นคนขวาง ข้าก็จะบุกฝ่าไป แรกเริ่มเดิมที ยอมเสี่ยงอันตรายเพื่อช่วยชนเผ่าเลี้ยงสัตว์ หวังผูกวาสนากับกุศลดีที่ไม่ทราบนาม แต่นานๆเข้าก็ไร้ห่วงพะวง ผู้เข้าโลกีกับบังเกิดจิตโลกิยะโดยไม่รู้ตัว ดอกตูมในที่สุดก็บานสะพรั่ง ชั่วพริบตา พิสุทธิ์กระจ่างคลองอายุวัฒนา จุดจี้เชี่ยเปิดออกโดยสีเฟื่องเหนียนไม่รู้ตัว มือขวาไพ่หลัง หลับตาเพ่งสมาธิ ฝ่ามือซ้ายหงายขึ้น จดจำได้เพียงว่า ตอนนั้นเพิ่งขึ้นเขาบูตึง ได้ฟังว่าหวังชงโหลเจ้าสำนักสะบั้นแม่น้ำฉางหลัน หนึ่งปราณสั่งสมเจตถึงจุดสูงสุด สีเฟื่องเหนียนวาดมือซ้ายออกแผ่วเบา เอ่ยพึมพำว่า สะบั้นแม่น้ำ บริเวณหนึ่งจ้างตรงหน้า แผ่นพื้นพลันปริแยกเป็นร่อง แตกลามไปถึงผนังผา วัวป่า6-7 ตัวต่างร่วงตกร่อง วัวป่าละลอกหลังที่กระโดดไม่ทันตกลงไปจนเต็มร่องแล้ว วัวป่าละลอกถัดมาเหยียบวัวป่าที่ตกร่อง ตะเบิงไปเบื้องหน้าราวเหยียบพื้นราบ โลหิตสดพุ่งกระฉูดสาดกระเซ็นสี่ทิศ เจ้าห่อตะบึงข้าตัดสะบั้น สีเฟื่องเหนียนถลายไปด้านหลังอย่างสุขุม สะบั้นแล้วสะบั้นอีก ช่างเป็นสถานการณ์ไม่มั่นคงดั่งกระแสน้ำขึ้นลงโดยแท้ ถ้าร่างเขาดูคล้ายสง่างามไร้พันธนาการ ลอยฉายเรียบง่ายบรรยายไม่สิ้น ทว่า เจ็ดจุดปราณบนใบหน้าปรากฏโลหิตผุดซึม ไม่ว่าต้าหวงถิงจะอัศจรรย์อย่างไร หรือขึ้นชื่อว่ากำลังภายในหนาแน่นอย่างไร ก็ไม่ใช่เหวลึกไร้ก้นมีให้หยิบฉวยไม่สิ้น ใช้อย่างไรก็ไม่หมด สีเฟื่องเหนียนยกระดับเขตขั้น หนึ่งฝ่ามือสะบั้นแม่น้ำโดยไม่คำนึงถึงชีวิตจึงมีช่วงเวลาน้ำมันตะเกียงเผามอดสิ้น สีเฟื่องเหนียน ดังมัจฉาแหวกว่ายระหว่างหินจับตะไคร่ ในมือไร้ดาบกระบี่ กลับมีความคิดปะทะกับวัวป่าที่ห่อตะบึงเข้ามาราวน้ำหลาก สัญชาตญาณบอกเขาว่า ถึงพร้อมด้วยชัยภูมิและจังหวะเวลา ในการตระหนักรู้คัมภีร์ดาบหน้าที่เจ็ด เพียงแต่ความคิดเพิ่งบังเกิดขึ้นก็ดับมอดลง เนื่องเพราะชนเข้ากับร่างอ่อนนุ่มที่หลบหลีกไม่ทัน เป็นดารุณีที่ไม่รีบร้อนหลบหนีแต่รอสีเฟื่องเหนียนถอยหลังหลายก้าวก็วิ่งเหยาะตามหลายก้าว ไม่ทราบว่าโคจรกระแสปราณเป็นครั้งที่เท่าใดแล้ว หลี่ฉุนกังเคยกล่าวว่า ยามเจตกระบี่ถึงเขตขั้นสูงสุด จิตห่อทะยาน8ขั้ว เจตกระบี่สูงสุดถึงขั้น2แขนเสื้ออสรพิษเขียว ส่งผลให้กระแสปราณไหลเวียนโคจร800ลี้ในชั่วพริบตา สีเฟื่องเหนียนไม่กล้าเทียบ แต่กระแสปราณที่ผุดพล่านในร่างกายอย่างน้อยก็ถึงระดับ100 ลี้ในชั่วพริบตา สีเฟื่องเหนียนยิ้มฝาดเฟื่อน ไม่หันไปมอง จับสองบ่าอ่อนนุ่มของนางแล้วโยนนางออกไป ก่อนชะงักฝีเท้า ผนึกฝักหล่อเลี้ยงดาบ เดิมคิดให้ร่างกายดังคันธนูถูกง้างงอโค้งดังวงจันทร์ ง้างถึงที่สุดค่อยเลิกลา แต่กลัวสายธนูขาดสะบั้น หากเกิดขึ้น คงไม่ใช่เคราะห์ดีแค่ตกคัน10 มี 8 9อาจทำลายรากฐานที่ตากตำสร้างขึ้นด้วยการเปิดจุดปราณ ปฐมอายุวัฒนาต้าหวงถิง หากแห้งเหี่ยวแล้ว คิดบานสะพรั่งอีกครั้งยากราวตะกายสวรรค์ ไม่ทราบชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เหล่านั้นหนีไปไกลเท่าใด ออกจากหุบเหวนี้ไปแล้วหรือไม่ สีเฟื่องเหนียนกัดฟัน คิดในใจว่ามารดามันเถอะ ข้าจะยืนหยัดอีกสักพัก หากไม่ได้การจริงๆก็แยกย้าย ฝืนต้านต่อไป อาจตายตรงนี้เข้าจริงๆแล้ว กลัวตายเป็นเรื่องรอง มากกว่านั้นคือ ไม่ยินยอมพร้อมใจ ปล่อยให้วัวป่าพุ่งฝ่าเข้ามา ใกล้เพียงลัดนิ้วมือแล้ว สีเฟื่องเหนียงโคจรมหาวัฏจักรเสร็จสิ้น เห็นแววตาดุร้ายน่าสะพรึงของวัวป่าแถวหน้าได้อย่างกระจ่างชัดแจ้ง พวกมันก้มหัวลง คิดใช้เขาขวิดแทงสีเฟื่องเหนียนให้ดับดิน อาภรณ์สีเฟื่องเหนียนลู่ลงก่อนสะบัดพึบพาบอีกครั้ง สองแขนโอบเป็นวงกลมหน้าแผงอก เริ่มจากวงเล็ก วงกลมก่อเกิดวงกลม วงใหญ่ลักษณะการไพศาลครอบคลุมฟ้าดิน ฝุ่นผงหุบเหวฟุ้งขึ้นประหนึ่งคันช่องทรงกลม สีเฟื่องเหนียนเคลื่อนถอยหลังไปทีละนิ้ว ฝูงวัวป่าก็คืบหน้าทีละนิ้วอย่างคาดไม่ถึงเช่นกัน บอกตนเองเสียดิบดีว่าจะยืนหยัดอีกสักครู่ โดยไม่รู้ตัว สีเฟื่องเหนียนยืนหยัดมานานยิ่งแล้ว หลวงจีนชราคลุมผ้ากาสาวพัส สองขาแตะพื้นก่อนดีดตัวออก มือถือไม้ขักขระ ย่ำวายุสัญจรประดุจเทพเซียน เห็นภาพฉากนี้ก็ยิ้มเล็กน้อย ถอนหายใจแผ่วเบากล่าวว่า ยามลืมตัวตนไม่คำนึงถึงเป็นตาย เปี่ยมด้วยจิตใจแข็งแกร่งเป็นความกล้าแห่งคนโง่เขลา เมื่อได้สติ รู้ทั้งรู้ว่ามีสิ่งไม่ควรกระทำ ยังคงไม่ลืมสิ่งควรกระทำ เห็นได้ถึงกมลสันดาน ความเห็นแก่ตัวเหล่านี้ ไม่เพียงพอปกปิดหทัยอันประเสริฐ หลวงจีนชราเฉลบวกลงก้นเหว ดังนกเหยี่ยวโฉบร่อนลง มือหนึ่งคว้าตัวสีเฟื่องเหนียน ปลายเท้าย่ำอากาศ แมลงปอแตะผิวน้ำพรวดเดียวลอยคว้างกลางหาว ริ้วล่างไปทางหญิงสาวเอ่ยเสียงเบาว่า เตี้ยนเซี่ยช่วยคน ขออาตมาที่ทำผิดมหันขวางฝูงวัวป่า เมื่อสีเฟื่องเหนียนโอบเอวหญิงสาวด้วยสัญชาตญาณ หลวงจีนชราก็เอ่ยเสียงเบา ขึ้น หนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีผิวลอยขึ้นสู่ยอดผา สองขาหลวงจีนชราแตะพื้นในที่สุด หลังหมุนตัวแล้ว ก็ปักไม้ขักขระลงพื้น เผชิญหน้ากับฝูงวัวป่า คำรามเสียงทุ้มต่ำคราหนึ่ง เสียงดังสายฟ้าฟาดฉับไว พลานุภาพสถานสะเทือนไกลหลายลี้ ทำเนียบบูของเปยมัง ยกย่องอริยปราชญ์แห่งพุทธศาสนาท่านนี้ไว้สูงสุด กล่าวว่า หลวงจีนหลงสู้อริยะแห่งวัดเหลียงฉาน สำแดงธรรมไม่หวั่นเกรง สุรเสียงแห่งยูไล ราชสีคำราม สยบสรรพสัตว์ ฝูงวัวป่าหยุดกึกกับที่กระทันหัน ภายในหุบเหว โลหิตไหลนองเป็นท้องทาน หลวงจีนชราประนมมือก้มหน้าอย่างละอาย สีเฟื่องเหนียนสิ้นเรี่ยวหมดแรง โซซัดโซเซ นั่งก้อนจ้ำเบ้ากับพื้น หญิงสาวนั่งขัดสมาธิอยู่ด้านหลัง น้ำตาเต็มสองตา สองมือยันแผ่นหลังสีเฟื่องเหนียนที่ล้มหงายหลัง สีเฟื่องเหนียนไม่มีแก่ใจไปขบคิด ว่าหลวงจีนชราวางกับดักหรือไม่ และไม่มีใจเหลือบมองนางที่อยู่ด้านหลัง เพียงก้มหน้ามองเสื้อผ้าที่เปลอะโลหิต ยิ้มขมขื่นเอ่ยว่า เอาแต่กระอักโลหิตแบบนี้ไม่ได้การ จากนั้นก็สิ้นสติไป หลวงจีนชราชักไม้ขลักขลา ทะยานขึ้นมาถึงยอดผา จับชีพจรให้สีเฟื่องเหนียน ดังปลดภาระหนักอึ้ง จากนั้น ล้วงหยิบชามขาวจากห่อสัมภาระที่แผ่นหลัง ปาดนิ้วบนขอบชาม จุเต็มชามแล้วก็ยื่นส่งให้หญิงสาว โลหิตของหลวงจีนชราถึงกับไม่ใช่สีแดงขาว แต่เป็นสีทองอาราม ที่ผู้คนเคยเห็นบันทึกไว้อย่างคมเครือในพระสูตรเท่านั้น เป็นพุทธะ ที่แท้บรรลุเขตขั้นวัชระสูงสุด หญิงสาวปราดเปรียวคล่องแคล่ว โอบสีเฟื่องเหนียนไว้ ป้อนโลหิตสีทองที่มีมูลค่าล่มเมืองให้ หลังหลวงจีนชราลุกขึ้นแล้ว ก็ลิ้วลงก้นเหวอีกครั้ง สวดวัชระปรัชญาปรามิตาสูตรไปตลอดทาง หลังออกจากหุบเหวแล้ว ก็เฉลบขึ้นไปทางยอดเขา จูงม้าเร็วเดินไปเบื้องหน้า เอ่ยเสียงเบาว่า ขอแสดงความยินดีต่อเตี้ยนเซี่ย ที่บรรลุขีดขั้นวัชระขั้นต้นแล้ว
岁月随人老。